วันนี้ก็อยู่ช่อง N'Poonne is Happy นะคะ วันนี้ก็จะสอนทำกรงเล็บแบบนี้นะคะ โอเค ไปดูกันเลย ขั้นแรกนะคะทำกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษสมุดก็ได้นะคะเป็นหน้ากลางนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับหามุมนี้เข้ากับชนมุมนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการ พับอันนี้ ไปชนกับอันนี้นะคะ ย้ำนะคะพับอันนี้ไปกับชนอันนี้นะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการพับมุมแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ พับทั้งสองข้างนะคะ เสร็จแล้ว ให้เรานำพับทบแบบนี้ไปเลยนะคะ แบบนี้ไปเลยนะคะ ให้พับลงแบบนี้นะคะ อย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการ พับ พับมุมนี้ไปชนกับมุมนี้นะคะ พับแล้วคลี่ออกมานะคะ จากนั้นให้อันนี้มาชนกับแบบนี้ แบบนี้ นะคะ โอเคนะคะ ให้พับแบบนี้นะ ทำแล้วก็ทำพักแบบนี้ แล้วนะคะรีดเลย โอเคค่ะ รีดนะคะ รีดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอามุมนี้ มาพับแบบนี้ แล้วก็เอามุมนี้สอด สอดเข้ากับ อันนี้สอดเข้ากับอันนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ให้เราพับอันนี้ก่อน แล้วก็เอาอันนี้ บุ๊บลงไปเข้าร่องอันนี้เลยนะคะแบบเลยค่ะขอไปอนุญาตทำกันนะคะ โอเค เอาเข้าเสร็จแล้วนะคะ ก็รีดค่ะ รีดให้แดดๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้นะคะ เราก็จะได้กรงเล็บมาแล้วค่ะ นี่ทำไว้ห้าเล็บไว้ใส่หรือสิบเล็บก็ได้เลยนะคะ แต่เราขอทำแค่สองเล็บกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้สำหรับ N'Poonne is Happy ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมบอกค่ะ ใครที่อยากให้เราพับอะไรสอนพับอะไร บอกเราได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย